สวัสดีทุกคนนะคะ ข้างหลังวิวสวยไหมเอ่ย สวยมากๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่ที่เมืองเบอร์เกนนะคะ นอร์เวย์นะคะ เรามาทำอะไร แน่นอนเรามาเที่ยวนะคะ ทริปนี้นะคะเป็นทริปที่เรามาเที่ยวทีม Elite Trip กับ Nuskin นะคะ เราได้มาเที่ยวเมืองสวยๆอย่างนี้ที่สำคัญนะคะ เที่ยวฟรีด้วยแล้วก็ exclusive มากๆนะคะ ตอนนี้เป็นโอกาสดีมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจทำธุรกิจกับกิฟนะคะแล้วก็ Butterfly นะคะ เราก็จะได้ทริปท่องเที่ยวในปีหน้านะคะ ซึ่งเป็น EU Cruise นะคะ ล่องเรือ 3 ประเทศ คือประเทศอังกฤษเบลเยียมฝรั่งเศสนะคะ นอกจากนั้นแล้วเรานอกจากสวยแล้วรวยแล้วเราก็ได้เที่ยวฟรีด้วย
เงียบนะมอง
แล้วยังพาคนที่คุณรักมาได้อีกหนึ่งคนด้วยนะคะ วันนี้กิฟพาคุณแม่มาคุณแม่ say hello หน่อยเร็ว
ฮัลโหล
ฮัลโหล
<laughs> ตอนนี้มาเที่ยวกับกิฟที่เมืองเบเกิล
โอเค ใช่แล้ว
ใช่แล้วของนอร์เวย์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
สวยมากเลยข้างหลังเนี่ย
สวยมาก
ถ้าใครอยากจะมาก็ทำธุรกิจกับ Nuskin นะคะ ในสายงานของ Butterfly ของกิฟและของหมีด้วยค่ะ
เยี่ยมเลย โอเคค่ะ แล้วเจอกันค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ